สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องนาฏศิลป์ท้องถิ่นไทย ซึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปชมการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านของอีกภาคหนึ่งค่ะ นักเรียนเห็นคุณครูแต่งตัวแบบนี้ ใส่สบายแบบนี้ นักเรียนเดาออกไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปชมการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านของภาคอะไร นักเรียนจำไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเห็นผู้แสดง แต่งกายประมาณนี้ห่มสบายประมาณนี้ ให้นักเรียนเดาได้เลยนะคะ ว่าเขากำลังทำการแสดงนาฏศิลป์ของภาคกลางค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปชมการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านของภาคกลางกันนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ ภาคกลางเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำผ่านหลายสาย นอกจากการแสดงที่เป็นนาฏศิลป์พื้นเมืองแล้ว ก็ยังมีเพลงพื้นเมืองต่างๆ ที่เป็นต้นกำเนิดของการแสดงต่างๆด้วย อย่างเช่น เพลงเรือ เพลงเรือเป็นเพลงพื้นบ้านที่หนุ่มสาวร้องโต้ตอบกันเป็นเพลงที่มีสัมผัสเหมือนบทกลอน บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ การเดินทาง และนิสัยเจ้าบทเจ้ากลอนของคนภาคกลางอีกด้วยค่ะ ปัจจุบัน เพลงเรือใช้แสดงในงานรื่นเริงต่างๆ เพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานให้กับงาน โดยการแต่งกายก็จะแต่งกายแบบชาวบ้าน ที่มีความสวยงาม เหมือนกับชาวบ้านที่ออกไปร่วมงานวัดหรืองานรื่นเริงต่างๆค่ะ การแสดงต่อไปเป็นการแสดงที่ผู้แสดงจะต้องมีความสามารถทั้งเรื่องการร้องและการรำด้วยนะคะ นั่นก็คือการแสดงเต้นกำรำเคียวค่ะ การแสดงเต้นกำรำเคียว เป็นการแสดงที่ผู้แสดงเป็นผู้ร้องเพลงเอง โต้ตอบกันระหว่างชายและหญิง โดยมีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดนครสวรรค์ บ่งบอกได้ถึงอาชีพทำนา เมื่อว่างเว้นจากการทำนา ก็ใช้เวลาว่างในการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชน ด้วยการทำการละเล่น อย่างเช่นเต้นกำลำเคียวนี่แหละค่ะ โดยผู้แสดงจะแต่งกายเลียนแบบชาวนา และถืออุปกรณ์ประกอบการแสดง นั่นก็คือ เคียว และรวงข้าวค่ะ ต่อไปเราไปทำความรู้จักกับการแสดงที่มีความสนุกสนานกันบ้างนะคะ นั่นก็คือ รำกองยาวค่ะ รำกองยาวสามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งนะคะ ว่ารำเถิดเทิง โดยมีการสันนิษฐานว่า ชาวไทยได้รับวัฒนธรรมการตีกลองยาวมาจากชาวพม่า เมื่อครั้งทำศึกสงครามกับพม่าค่ะ โดยเห็นว่ากลองยาวที่เหล่าทหารพม่าตี เมื่อตอนพักรบ มีเสียงที่สนุกสนาน จึงได้นำมาตี สร้างความสนุกสนานจนมาถึงปัจจุบันค่ะ การแสดงรำกลองยาวเป็นการแสดงคู่ระหว่างชายและหญิง โดยมีการแต่งกาย ดังนี้ค่ะ นักแสดงหญิงจะเกล้าผมครึ่งศีรษะ ปล่อยผมด้านหลัง ทัดดอกไม้ด้านซ้าย สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มสบาย นุ่งผ้าซิ่นยาวกรอมเท้าค่ะ นักแสดงชาย จะสวมเสื้อคอกลม นุ่งกางเกงขายาวครึ่งแข้ง โพกศีรษะและคาดเอว ด้วยผ้าที่มีสีสันตัดกับสีเสื้อค่ะ และสะพายกลองเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดง โดยรำกลองยาว หรือรำเถิดเทิง จะมีนักดนตรีเป็นผู้ให้จังหวะ และนักแสดงชายจะทำท่าทางเลียนแบบ ลักษณะคล้ายตีกลองในท่าทางต่างๆค่ะ วงดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดง จะใช้วงกลองยาวนะคะ โดยมีเครื่องดนตรีที่สำคัญ นั่นก็คือกลองยาวนั่นเองค่ะ และยังมีเครื่องดนตรีประกอบจังหวะอีก คือ ฉิ่ง ฉาบ กรับ และโหม่งค่ะ นอกจากนั้นก็ยังสามารถใช้เครื่องดนตรีบรรเลงให้ทำนองได้ด้วย เช่น สามารถใช้ระนาดตีร่วมให้ทำนองได้ด้วยค่ะ จากความสนุกสนานของรำกลองยาว ทำให้ได้รับความนิยมที่ใช้แสดงในงานรื่นเริงต่างๆ และยังสามารถประยุกต์ไปใช้ในขบวนแห่ต่างๆ ในงานประเพณีได้อีกด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นาฏศิลป์พื้นบ้านภาคกลางที่คุณครูพานักเรียนไปชมมาเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนเคยชมมาบ้างหรือยังคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยชมเลย ก็ถือว่าวันนี้เราได้รับประสบการณ์ในการชมการแสดงเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนจะได้มีข้อมูลเอาไว้แนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักข้อมูลถึงการแสดง ถือเป็นการช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ แต่ยังเหลืออีกภาคหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่ได้ไปเรียนรู้กัน ส่วนจะเป็นภาคไหนนั้นคุณครูขออุบไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ